ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อรวรรณฟาร์มนะคะ แล้วก็สโมยที่สวนประเสริฐชัย
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ต้นไหนคะซ้อ
ต้นบาฮีแดงค่ะพอเนื้อเยื่อ
บาฮีแดงหนึ่งสามหกนะคะ
หนึ่งสามหกเนื้อเยื่อค่ะ
อืม เนื้อฉ่ำรสชาติหวานเลยนะคะกำลังได้ที่กินเพลินๆ <laughs> ไซส์นี้อายุกี่ปีแล้วซ้อ
ต้นนะนะต้นสี่ปีออกลูกปีที่สองค่ะ
อืม
ปีที่แล้วเริ่มมีเล็กน้อยแล้วปีนี้ปีที่สองผลผลิตค่อนข้างเยอะหลายจันเลยค่ะปีนี้
ใช่ อืม เห็นไหม เข้าปีที่สี่นะคะ ผลผลิตปีที่สองเห็นไหมนั่นหมายความว่าแคปซูลนะคะ ลงดินใช้เวลาประมาณสามปี เราจะรู้ผลว่าผลออกมาเป็นแบบไหน รสชาติเป็นแบบไหน แต่อันเนี้ยเราใช้ต้นพันธุ์เนื้อเยื่อเรารู้อยู่แล้วเราได้ตรงตามที่เราต้องการ
ค่ะ
ข้อดีของบาฮีแดงนะคะ ลูกโต เนื้อหนา แล้วก็เป็นเนื้อทรายหวานฉ่ำ พันธุ์มาตรฐานที่เราจะได้ยินกับบาฮีอีกตัวนึงก็คือบาฮีสีเหลืองที่เราจะเห็นกันทั่วไปนะคะ บาฮีเหลืองก็นำเข้าเป็นต้นพันธุ์นำเข้าเหมือนกัน บาฮีเหลืองส่วนใหญ่จะมีสามแลบหลักๆที่อยู่ในบ้านเรานะคะหนึ่งก็จะมีอิหร่านสองก็จะมี DPD จากอังกฤษนะคะ แล้วก็สามจะมี UAE UAE ก็เป็นแลบเดียวกับบาฮีแดงนี่แหละ
ค่ะ
ไม่ว่าแลบไหนรสชาติเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรามีหลายแลบให้ดูนะคะ
ค่ะ
ดูดูดูช่อนี้กับช่อนี้นะ อันนี้ก็เป็นช่อยาวๆ ก็ก็สวยเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นช่อสั้นๆลูกมันก็จะใหญ่แบบเบิ่มเลย
ลูกจะโต
ถ้าเรายิ่งไว้ให้ลูกโตเท่าไหร่เนี่ย การเข้าสีมันก็จะยากกว่าหน่อยนะ
ยากกว่า
อืมแต่เราจะได้ของที่มีคุณภาพ ถ้าลูกเล็กๆเสมอกันแบบเนี้ยเข้าง่าย
ไอเนี่ย
ในตระกูลรหัสเนี่ย โดยเฉพาะสีแดงอ่ะ มันเลี้ยงง่ายนะ เลี้ยงง่ายในที่นี้ก็คือขั้วเหนียว ปัญหาไม่มีลูกแตกไม่มี ผสมเสร็จก็ได้ตามนี้เลย ไม่ต้องดูอะไรมาก ไม่ยุ่งยาก อันนี้ก็คือให้ให้ดูความอลังการความน่ารัก แต่เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นนะความที่เจ๊บอกว่า เฮ้ยมันลูกใหญ่ลูกโตแล้วความปลื้มปิ่มของซ้อเป็นแบบไหน เราก็มีเพิ่มเติมให้ดูในคลิป
ที่เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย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 จะพาเนี่ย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 ถึงต้องดูอย่างนี้มองดูว่าว่าสวยว่าสะอาดนะบาฮีเหลืองค่ะ
อู้ บาฮีเหลืองแน่นมากทุกคนดู
ค่ะ
เต็มทุกอนูเลยนะ ดูเออสวยเลยซ้อโอ้โห
ถ้ามีเป็นหนึ่งลูกก็จะติดมา
มันก็เป็นงานละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย
ละเอียดมากเนี่ยก็จะติดมาลูกอื่น
ต้องดูให้ละเอียด
สนใจอยากดูอยากเรียนรู้ติดต่อเราที่อรวรรณฟาร์ม มาที่เรายินดีให้คำแนะนำตั้งแต่การปลูกการเก็บเกี่ยวรวมไปถึงการขายเรามีบริการทั้งหมดเพราะว่าเราแนะนำให้ปลูกและเราต้องการที่จะซื้อผลด้วยเรามีตลาดผลรองรับนะคะ
ราคาตลาดปีนี้เป็นไงบ้างครับ
คำถามที่ดีมากเลยราคาตลาดบาฮีแดงกับบาฮีเหลืองตอนนี้เราเพิ่งจะเริ่มต้นฤดูกาลเนาะสิ่งที่สำคัญต้องบอกเลยตระกูลสีแดงออกก่อน ราคาก็จะไปกับเขาในตระกูลสีแดงอะค่ะสีส้มสีเหลืองไล่มาเป็นแบบนี้แล้วซ้อนเนาะ
ค่ะ
เออตระกูลสีแดงสีส้มราคาก็จะราคาตลาดจะดีกว่า ปีที่แล้วอยู่ประมาณ ห้าร้อย หกร้อยใช่ป่ะปีนี้ก็ก็อยู่ประมาณนั้น อันนี้ราคาปลีกนะคะทีนี้ราคาส่งมันก็จะลดหลั่นกันไปตามตามปริมาณแล้วก็ก็ช่วงผลผลิตก็ก็ประมาณนั้น ส่วนบาฮีเหลืองอ่ะปีที่แล้วก็อยู่ประมาณ สองร้อย สองร้อย กลางๆเนาะปีนี้ก็ไม่น่าจะคลาดเคลื่อนไปไปกว่านั้น ที่สำคัญปีนี้ของของน้อยกว่าเมื่อปีที่แล้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบ ห้า ยี่สิบห้าพฤษภาต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราเราก็มีพร้อมที่จะจำหน่ายไปแล้วในช่วงในในชุดของสีแดงนะคะ
ยี่สิบห้า
อาทิตย์นี้จะเห็นมีออกในห้างแล้วนะคะ ลองไปตามดูฟู้ดแลนด์ในชุดของสีเหลืองต้องบอกว่าต้นต้นมิถุนาราคาบาฮีเหลืองก็คงต้องไปคุยกันถึงณตอนนั้น
นะตอน
คำถามจากในเพจครับ เห็นบอกว่าอรวรรณฟาร์มเนี่ยมีขายต้นพันธุ์แบบเพาะเนื้อเยื่อ ลองสั่งไปชิมก่อน พอชิมปุ๊บเนี่ยแล้วสามารถที่จะสั่งต้นพันธุ์เนี่ยแล้วต้นพันธุ์นั้นเนี่ยจะเป็นเหมือนผลผลิตที่ชิมเลยป่ะครับ
ได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์การันตีค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์การันตีแล้วต้องบอกเลยว่าที่อรวรรณฟาร์มนะคะต้นพันธุ์ที่ที่ที่รับจากเราไปใครที่ซื้อต้นจากเราไปนะคะเราจะมีบันทึกไว้อยู่แล้วนะวันที่ออกผลถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาคุณกลับมาติดต่อเราได้เลยเรายินดีรับประกันแล้วก็ดูแลให้ตลอดอายุตั้งแต่ที่เป็นลูกค้าหรือว่าคู่ค้ากับเราอะนะคะที่นี่นะคะที่อรวรรณฟาร์มนะคะเราการันตีว่าเรานำเข้าต้นพันธุ์เนื้อเยื่อนะคะอินทผลัมนะคะจากแลบชั้นนำทั่วโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง
ร้อย แน่นอน
ดี พี ดี จากอังกฤษคาราอีฟจาก UAE นะคะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการแล้วเราก็เป็นศูนย์อนุบาลต้นพันธุ์หลักของเขาด้วยประจำภูมิภาค Southeast Asia นะคะแล้วก็ลานาอิหร่านนะคะซึ่งซึ่งเราก็ดูแลต้นพันธุ์ให้กับลานาด้วยเหมือนกันนั่นหมายความว่าเกษตรกรท่านใดสนใจจะปลูกอินทผลัมนะคะเข้ามาที่นี่ได้เลยค่ะหรือติดต่อนัดล่วงหน้าก่อนนะคะเพราะว่าบางทีจะช่วงนี้จะบินบ่อยเราสามารถให้ท่านเลือกชิมผลก่อนผลสดๆรสชาติของต้นพันธุ์ในแต่ละสายพันธุ์เลยนะคะเลือกชิมได้ที่นี่ก่อนตัดสินใจซื้อและที่สำคัญนะคะในการปลูกเรามีพี่เลี้ยงเรามีการให้คำแนะนำตลอดตั้งแต่การเตรียมพื้นที่การวางระบบน้ำนะคะจนถึงการดูแลการปลูกจนจบครบแล้วถึงผลจำหน่ายได้เลยก็สามารถติดต่อเราได้นะคะ